น้องฮักหลายจนสิตายแทนได้บ่เคยเฮ็ดให้เสียใจบ่เคยเฮ็ดให้เจ็บช้ำแล้วเป็นหยังคนที่บอกว่าฮักกันมันคือสร้างใจดำกระทำใจน้องคัก
อ่ะครับเมื่อสักครู่นี้เป็นการทดสอบแอม TDA 7498E นะฮะที่เป็นตัว Subwoofer แล้วก็ TDA 7498E อีกตัวหนึ่งที่เป็นขับข้าง RL นะฮะโดยใช้ Pre 2.1 Channel นะฮะช่วยในการแยกสัญญาณออกมานะครับ Pre 2.1 Channel เนี่ยก็จะติดตั้งตัว Bluetooth HD เป็น High Definition นะฮะ Pre ตัวนี้จะมีข้อดีตรงที่ว่ามีสัญญาณ Output เป็น Balance เป็น Subwoofer Balance นะครับเอามาเข้าข้าง RL ได้เลย Balance มีข้อดีตรงที่ว่าถ้าสายคุณยาวยังไงเนี่ยมันจะเป็น differential cancel noise ออกไปได้นะครับ แล้วทีเนี้ยถ้ามันเป็น balance เนี่ยมันทำให้ตัวแอมที่เป็นตัว2 channel เนี่ยมีคุณสมบัติเหมือนตัว bit BTL ไปเลยนะฮะท่านสามารถเอาตัวเนี้ยไปใส่ดอก ขนาดต่ำประมาณ 4-2 โอห์มได้เลยข้างหนึ่งแล้วตัวเนี้ยไปใส่ดอก8 นิ้วหรือว่า 10 12 นิ้วได้นะครับนะฮะเมื่อสักครู่นี้เราฟังจากข้างละ ซับวูเฟอร์นะครับแล้วข้าง RL ตัวเนี้ยเราก็ฟังจากตัวนี้นะฮะแรงดันไฟผมใช้เต็มเลยนะครับ36 โวลต์ 35 โวลต์นะฮะแล้วก็มาผ่าน step down หรือว่า buck เข้าที่ pre 23 24 โวลต์ pre ตัวนี้ใช้ไฟตั้งแต่ 12 โวลต์ถึง 24 โวลต์ได้ ความลับของ pre ก็คือถ้าใช้แรงดันไฟสูงได้เนี่ยมันจะมีช่วง peak music ทำให้คุณภาพเสียงเนี่ยค่อนข้างดีนะฮะผมเลยปรับเต็มที่ของ pre เลยเป็น 24 โวลต์นะครับไม่ต้องห่วงครับเพราะว่ามันมีตัว step down คอยคั่นตรงนี้ไว้อยู่นะฮะเสร็จแล้วตัวเนี้ยพอเรานำไปขยาย sub เนี่ยเรายังสามารถปรับ gain control นะฮะที่ volume ตรงนี้ก็ได้หรือว่าที่ตัว switch gain ตรงนี้ก็ได้นะฮะข้าง RL ก็เช่นกันนะครับก็สามารถปรับเลเวลตรงนี้ได้นะฮะแล้วก็ gain ตรงนี้ได้เพื่อทำให้เกิด level matching ระหว่างดอกกลางแหลมแล้วก็ดอกซับวูเฟอร์นะฮะเดี๋ยวผมจะลองปรับตัว RL ให้ดูนะครับว่ามันสามารถที่จะเพิ่มกลางแหลมได้นะฮะโดยที่เรารับชัดหรือไม่ชัดบางครั้งดอกเราตัวเนี้ยแค่ประมาณ20 วัตต์หรือ10 วัตต์เนี่ยถ้าสัญญาณมันแรงเกินไปมันจะพร่านะฮะเราก็ปรับให้เหมาะสมแต่ถ้าท่านมีดอกกลางแหลมที่วัตต์สูงๆเนี่ยมันก็เบาเกินเราก็ปรับ gain ตัวนี้ให้มากขึ้น sub ก็เช่นกันนะฮะก็ดูว่า sub เนี่ยเราสามารถปรับให้มันไม่ขลิบเบสก็จะออกมาพอดีพอดีอิ่มๆนะฮะแล้วก็ตัว RL ข้างนี้ฮะ scope ก็จะดูว่าความแรงของความสัญญาณช่วง peak to peak เนี่ยมันก็ไม่ขลิบเหมือนเช่นกันนะครับลองปรับดูนะครับ
เลิกกันไปบ่เท่าใดก็มี ไม่น้องเหลียวเห็นยามใดมันใจตับตัน แล้วเรื่องหยังน้องสิยอมจมปลักใช้ชีวิตโสดให้มันคักคัก โลดแล้ว กะแค่ผู้ชายหลายใจพบผู้หญิงหลายคนน้องบ่สนขอพอสำนี สิไปทางใดก็ไปน้องบ่ได้สนใจของจังสิหาอยู่ไสก็มี ตั้งแต่มือที่อายทิมป่าน้องก็อยากบอกว่าน้องสำบายใจดี
เดี๋ยวผมลองสับมาสับไว้คู่ดูนะครับ ว่าตัวเนี้ยดอก 10 นิ้วนะฮะตัวแม่เหล็กตัวนี้ค่อนข้างใหญ่อยู่นะฮะเป็นดอก 10 นิ้วนะครับ เป็นแม่เหล็ก 2 ชั้นอยู่ข้างในนะฮะประมาณ 300 วัตต์ ดูที่ว่าแอม sub ตัวเนี้ยถ้าเราขับข้างละไว้เนี่ยมันจะขับสัญญาณได้อิ่มไหมถ้าเราอยู่ในเงื่อนไขของแรงดันไฟอยู่ที่ 35-36 โวลต์นะฮะเดี๋ยวผมลองสับให้ดู ต้องกลับเฟสข้างหนึ่งนะครับ เพราะว่าสัญญาณเราเป็น balance
ตัวตัวหลายใจแบบนี้ โอ้ยบ่งึดจากเม็ด เมื่อที่เขาทิมป่าบ่ต้องมาขอคืนดีหัวใจดวงนี้มันจืดแล้ว เชิญไปหาคนใหม่น้องบ่ได้อยากเป็นควายสิไปใส่ทางใดก็ไป บ่ต้องมาขอร้อง
เห็นไหมครับ เราไม่จำเป็นต้องทำ bridge VTL เลย เราสามารถขับดอกไว้คู่โอห์มต่ำๆดอกของตลาดที่นิยมกันเลยได้ครับ สบายครับอ่ะฮะทีนี้เดี๋ยว มาดูรีวิวจริงอีกรอบหนึ่งนะฮะอันนี้ผมทำคร่าวๆให้ดูนะครับว่าแอมที่เราแยกชิ้นทุกชิ้นเลยเนี่ยไม่ว่า pre อะไรเนี่ยมันค่อนข้างที่ยืดหยุ่น แล้วก็ให้คุณภาพและประสิทธิภาพถือว่าสูงมากเลยนะฮะเราสามารถที่จะปรับแต่งอะไรได้ ไม่ยากเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ค่อนข้างที่จะ คุณภาพเสียงถือว่าผมถือว่าดีเลยครับผมครับ